ก็สวัสดีครับ FC พี่น้องทุกท่าน ในคลิปนี้ก็จะ มาแบ่งปันนะครับ พระเครื่อง ราคาหลักร้อย เบาๆนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ มาดูองค์แรกเลย เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนี่ นั่งยองๆนับแบงค์นะครับ บางท่านก็เรียก เหรียญนับแบงค์ นะครับ บางท่านก็จะเรียกเหรียญฮกลกซิ่วนะครับ มีภาษาจีน นี่นะครับ มั่งมีสีสุขระบุฮกลกซิ่ว มีถุงเงิน บางท่านก็จะเรียกเหรียญขวัญถุงนะครับฮกลกซิ่ว อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง หรือบางท่านจะเรียกเนื้อฟ้าบาท นะครับองค์นี้ก็250นะครับ เอา250ต่อไปก็ นี่ เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทอง เป็น เหรียญพระธาตุพนมนะครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนม ก็จะมีฉายานะครับเหรียญนี้คือ เหรียญสึนามินะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึก ในพระราชพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุนะครับ ปี 2522 นี่นะครับ พระธาตุพนมที่ระลึก บรรจุพระอุรังคธาตุนะครับ อันนี้ก็เอา250นะครับ250ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็น หลวงพ่อคูณอีกนะครับนั่งยองๆนี่นั่งยองๆแบบนี้ สภาพกำลัง น่ารักน่ารักเลยนะครับ นี่สายใครนะครับเข้ามาดูชอบ ทักมานะครับ รุ่นมหาเศรษฐี เหรียญมหาเศรษฐีเสาห้านะครับ นี่ อายุ70ปี นะครับปี 2536 นะครับเหรียญนี้ หลวงพ่อคูณ ราคาเบาๆนะครับ ใครสนใจทักเข้ามา250นะครับ250ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อคูณอีกเช่นเคย หนังยองๆหันข้างนะครับแบบนี้ บางท่านก็จะเรียกเหรียญสแตมป์นะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนสแตมป์นะครับ นี่ สภาพน่ารักน่ารัก นี่นะครับ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับ เหรียญนี้ก็เอา250นะครับราคาเบาๆสนใจทักเข้ามาเลยนะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสายสกลนคร หลวงปู่บุญนานะครับตอกโค้ด คำว่าสิริ ตอกแบบลึกๆเลยนี่นะครับ หลวงปู่บุญนานะครับ แม่ผิวอย่างเทพๆเลยครับองค์นี้ เดิมๆนี่นะครับ ข้างหลังเป็นพระอุปคุตนะครับนี่ พระอุปคุตนิยมมหานิยม นี่นะครับ ปู่บุญนานะครับ ปี 2553 นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับองค์นี้ ท่านใดสนใจทักมานะครับอันนี้ก็250นะครับ250ทุกองค์